<laughs> พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ยศูนย์
มาเด้อจ้ามาเด้อ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเฮ็ดมาดามเฮ็ดเพิ่นศูนย์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
พุ่นน่ะ
มาจอบประสานกับบ่ออกข้าบ่มาจอบมือสองมือลากเถานี่จากเบิง
โอ้ยเล่านั่น
ศูนย์ให้เฮ็ดพี่น้อง
ศูนย์คักศูนย์แน่พุ่นน่ะเต็มขอนอยู่บ้านเต็มขอนอยู่พ่อแม่พี่น้อง
มันเอา เอื้อย มานี่สิทายเพิ่นเบิงมันเอาบ่ได้ดอก
เบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งทางนี้ก่อนโอ้ยพุ่นน่ะพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ
มันเละ เออให้เพิ่นเบิ่งทางนี้ก่อนเออ เก็บทางนี้ก่อนเนาะคอยไปเพิ่นเบิ่งเฮ็ดบาน้
เออ โอ ยจะแม่นโพดแม่นโพคักหลายพ่อแม่พี่น้องไอ้เบิ่งพวกเจ้านั่นน่ะ
แต่ว่าได้ซ้ำนี่ก็เลิศเด้
สะออนน้ำตู้ข่อยบ่พุ่นน่ะไม่มันโอ้ยเบิ่งช่อนี่เด้อ
ขอนหมานขอนขำขอนคุณโอ้ย
โอ้ยตายแล้วเธอเอ้ย สมัครคักแท้
คุณน่ะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
สอยพ่อท่องข้ามเจ้า
พุ่นน่ะอุ้ยอันนี้ขอนไข่มุกของมาดามเห็ดกับลำดวนดาบคำพันธ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีขอนไข่มุกอันพี่จอยเพิ่นว่าอยู่หมู่บ้านเพิ่นว่าขอนขอนสอยข้อมุกเข้านั่นเด้ว้ายขอไปจอบมื้อน่ะมันบ่มี
<laughs>
บัดนี้มื้อนี้ได้มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
มื้อเช้านี่ติ
พี่เช้าพี่จอยเอ้ยเฮาคือบ่มาแต่มื้อวานถ้ามาแต่มื้อวานสิงามกว่านี้เนาะ
แม่นอยู่
นั่นแหมมันเอามันเดี๋ยวเขาคอยพิจารณาแต่ละซ้อมเบิ่ง
แม่น
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นพุ่น
อืมไปไกลๆก่อนจักบาทจักก่อนจะฝ่าวเด้อ
ข่อยละเหลือใจ เหลือใจเฮ็ดแล้วเฒ่านี่จากข่อย
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะเฮ้ยกดเอาลูกงามๆดู
บ้านซาบลาบอยู่พุ่น พุ่นน่ะ เฮ
ยอด้อีหลี
ยจะแม่นโพดแม่นโพดจะแม่นขอนคำขอนคุณปล่อยเพิ่นเฒ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ ปล่อยเพิ่นเฒ่าแน่เพิ่นสิเสียใจ
ฮะ โอ้ย
คุณได้เพิ่น
เฒ่าเฝ้าป่า
เฒ่าเขา
<laughs> มึงนั่น
มามาเฮามาเก็บอัน
เอาเลยเอาเลยปาเทนโอ้ยเลือดอีหลีขนาดโอ้
ช่องามๆของเฮา
เจ้านี่สมกับมาดามเฮ็ดอีหลีเนาะ มาดามเฮ็ด นี่แหละพ่อแม่พี่น้องมาดามเฮ็ดของแท้เด้อนี่เด้อบ่แม่นของปลอมเด้อ
พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
เบิ่งบัดเทนี่มา
มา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 
มาบัดเทนี่
เจ้าบ่อยากเก็บเองบ่
โอ้ย มาดามพอกันมาดามเก็บเลิศ <laughs> อุ้ยงามขนาด
<laughs> เออช่อนี่ก็กินขาดแล้ว
เป็นช่อ
ช่อนี่อุ้ยเบิ่งมันแม่งแม่งไตเต็มเลย
หืม เอามาใส่หน้าเธอดูน้อ้งเอ้ยโอ
โอ นถูก้
ยเธอ
พ่อแม่พี่น้อง
จะแม่นเธอคักเธอแน่เธอเนาะพูดน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเปล่าเด้อล่ะ โอ้ยสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามจะงามเลือดเลือดเธอ
หอมหอม
โอ้ย
พี่น้องเอาเอาเอา เอา
คุณเพิ่นอยากให้ยายบายน้ำยายสั่นใส่หัวแห้งละ
หอมหอม
แย่ป่ะ โอ้ยหอมเห็ดเธอ
ซอนนี่ก็เลิศแล้วเนาะ
โอ้ยเฮียหกเฮียหก
จัดให้เราง่าย
พุ่นน่ะเป็นตับเป็นตับอยู่พุ่นน่ะพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ ซื้อเขาแพงแพงเด่นนั่นนั่นนั่น
ก็ได้หลายโอ้ยสามสี่อันนี้หนึ่งยี่สิบ
สามสี่กีบสามสิบห้าคน
กว่า เอออันนี้น้อยจงไว้แล้วเถาทิมเนาะ
ค่ะ
มามาเอาอันนี้
<laughs> อืมพุ่นน่ะ
บ่แม่นหยังได้พี่น้องเว้าใส่เพิ่นเว้าใส่ขอนอัน
<laughs>
เวลาเฮามาจอบเล่าก็บ่ขึ้นเพ้อแป๊บเดียวให้หลังโอ้โอ้มีดมีดอันแพทย์จะสิบอกให้ฮู้ไว้ว่าเฮาเวลาเฮามาจอบแม้แต่ดอกน้อยก็บ่เห็นหวีแวว มาเบิ่งอีกมือนึงโอ้ย
ลักขึ้นว่าติ
ลักขึ้นอู้ตายแล้วคือสิไหวค่ะแท้
โอ้ย พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี
แพทย์ห้องจนเสียงหลงมื้อเช้าโอ้ย
<laughs>
มามามาลองมึงตัวนี้ดูมันจะเอาได้บ่ละเอียด ได้
ได้ได้
เดี๋ยว พิจารณาจะละซ่อมมึงได้เนาะ
โอ้ยได้ได้น้องได้อันนี้ก็เอิ้นว่าแก่นแก่เต็มตัวนี่
ได้เลิศเลิศ แมนแมน
บาไอไอยังก็ล่ะ
ฮะ
เขินบ่บ่แม่นแก่เต็มตัวเขาเอิ้นว่า
ใหญ่เต็มที่
ใหญ่เต็มที่แก่เต็มตัว
แค่เต็มตัว
โอ้แม่พี่น้องบ่ผิดบ่ถูกน้องสิยัน
ได้แล้วบ่ค่ารูปนั่น
ได้ค่ะได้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 อยู่แล้วล่ะบ่ต้องห่วงเธอเอ้ย เฮ้ยปวดโพบักโมบักแตงขั้นเขียว
เอาซ่อนเมื่อวานเนาะถ้าเฮามาพอเนาะ
เฮ้ย แมน
เสียใจ
สุดยอดอีหลีเลือดขนาดเลยพุ่นน่ะ
เสียใจค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้โหเธอเอ้ย
เสียใจหันเอาบ่ได้ทั้งเบิดน่ะค้อนนี่ส่วนมากมายามใดก็สิ ที่เที่ยวนั่นที่แพทย์มาพอ มันเฒ่าถิ่มนี่จ้าเฮาเฮาคล้ายๆว่าเพิ่นอยู่เลิกแล้วเฮามาบ่ถึงเพิ่นน่ะแหม พี่น้องจ๋า
สุดยอดอีหลีนะจ๊ะแป๊บนึงพ่อแม่พี่น้องแป๊บนึงนะจ๊ะเด้ออันธุรกิจป๋าโทรเขาแป๊บนึงจ้ะ <laughs> รับโทรศัพท์จากบาทกันโอ้เว้านำกันเว้าภาษาเดียวกันบ่รู้เรื่องเว้ย <laughs> อันกำลังจมมันมูลที่ทำงานมันซื้อปลาน้ำเขาปลาทู่มันบ่เกินว่ามาคัน
<laughs> มาคะบะทูปลาซาบะ
ปลาซาบะ เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันบัดนี้แล้วเว้ากันบ่รู้เรื่องบอกว่าให้เขาซ่องฟิตไว้มื้ออื่นเช้ามาก็จะสิเอาอันอันอันกระถางไอ้ยังก่อนล่ะ เกินว่ายังก่อนล่ะ
อัน ตู้เย็นเคลื่อนที่
ตู้เย็นเคลื่อนที่ของจอยไปใส่เอาปลามันสิได้แข็งคงที่ อันนั้นเว้ากันบ่รู้เรื่องเสียเฮาก็ไปเอาเดี๋ยวนี้ผู้นึงก็เก็บเพชรอยู่ มันค่ำมันมืดแล้วสิไปเอาจังใด
ผู้หนึงเหรออยู่ในป่าอยู่บ่รู้เรื่อง
ผู้นึงอยู่ในป่าอยู่ <laughs> เงือดไหลโอ้ยแต่ละมื้อนี่ไม่แนวให้ได้ม่วนได้คำอยู่อรวดก็ยังวะ
<laughs> อืม
เงือดไหลเว้ากันบ่รู้เรื่อง
อืม
<laughs> ผู้จัดการก็ว่าจอยๆว่าซั่นถ้าฟังที่เขาเว้ารู้เรื่องว่าซั่นก็ปวดหัวแท้พะนะเขาเว้าหยังกับเธอเขาสิเขาสิ
เสียงละเสียงละแป้นเป็นแป้นอยู่เนาะ
เสียงเป็นเป็นนั่งหาสิบ นั่งหาสิบหาบ่
อืม
คนผู้น้อยก็เลยเบิ่งบ่ค่อยเฒ่าเนาะ
แมนแมนแมน
แต่ว่าหน้าจันหล่อนคือเจ๊กนี่ล่ะ
แมนแพทย์แพทย์ละว่าเพิ่นบ่คือคนเวียดนามแพทย์ละว่าเพิ่นคือเจก
<laughs> คนเวียดนาม บ่
คือคนเจกคนจีน
<laughs> เจ๊กคือยวน
<laughs> เจกกบฏเขา
เจ๊กเจ๊กกบฏ
<laughs>
เพื่อนสาวจอยเป็นเจ๊กกบฏพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยได้เฮ็ดงามคือเก่าเนาะคุณลำดวน
เอ
คุณเอน้จอย
ยเธอ พอดีละมีมีพื้นที่อยู่ก็สิบ่รับปากเอาอันเอาเอาอันปลามาดามไปนี่เสียมาใส่เห็ด
แม่
<laughs>
อันซีสร้างเนี่ยห้องห้องแพทย์บ่
ของตัวหั่นล่ะเพราะว่าปลาพี่น่ะเต็มโตเต็มตู้อยู่
โอเคโอเคโอเคจ้ะโอเคโอเคได้เลยได้เลยมาดามก็สิไปเคลียร์ก่อน เคลียร์หมองก่อนเด้อ
อืม
เอา มีอยู่ดอกมีมีอยู่มีอยู่เพราะปีนี้เฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้แซ่หลาย
เครียดหรอ
เฮ็ดผึ่งมันเศร้าออกมาให้ได้แซ่เอาเอื้อทางใต้น่ะเจ้าสิได้งมเอาได้นั่น
ได้เลยค่ะได้เลยได้ปะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ค่อยเอาตัวนี้ก่อนให้ค่อย
ระวังหัวซักนะน้องเด้อ
จ้ะ ให้ค่อยเก็บเทิงๆก่อนเจ้าค่อยเอาส่วนส่วนล่าง
โอเคค่ะควรแล้วมีการแบ่งสรรปันส่วนได้พอไหมเป็น
เอาตรงนั้นน่ะนางบ่เห็นเลยน่ะ
ใช่
นั่นน่ะบ่เอาบ่ <laughs> นั่งบ่เห็นเก็บมาเนี่ย
บ่เห็นติ
บ่
เอ๊ะมาดาม
ตอนนี้บังตอนนี้บัง
มาดามมันเพิ่นเห็นตั้งแต่มองหลายๆพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ก็เพิ่นเฮ็ดดอกใหญ่ๆเพิ่นจังเห็นคันมองได้น้อยนะแม่นแย่ละ <laughs> ไปค่ะ
มามามา
เอาเอาอย่าเกาะหัวแม่เราโอ้ยเกาะหัวจุกกัน ไปอีกตัวอุ้ย
อุ้ยงามงามงาม
อืมค่ะคันเนาะพุ่น
งามตัวนี้ก่อนเด้อ
ค่ะอ้าว
สอยมุกเฮานี่
โอ้ยเลือดอีหลี
เหลือใจตอนนั้นเนาะที่เฮาเก็บกันนะแหม่
อืม แม่นอยู่พุ่นน่ะ
ที่มาพ้อเพิ่นตอนเพิ่นอันนี้เนาะ
โอ้ยกำลังพอดีพอดีกำลังอ่อนกำลังงามกรีดกันมาสั่นโอ้ย
อืม ตอนนั้นเนาะ เดี๋ยวต้องมี feel นั้นอีกเดี๋ยวมาดามจะมาจอบเรื่อยๆ
มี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 
อันเพราะว่าเฮ็ดเผิงก็บ่ออกแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิได้
<laughs> สิมีเวลาให้เฮ็ดนั่งร่มหรือเปล่าเจ้
อืม เดี๋ยวมีเวลาเฮ็ดให้เฮ็ดนางรมและล่ะบัดนี้เฮ็ดนางรมเขาก็สิบ่ได้เฒ่ารอ
เจ้าบ่ต้องเขียนมาแล้วยะสุวรรณออเดอร์ปลา finish แล้ว
หรือว่า หรือว่าคันเราสิเอาก็ให้เราเอาไป
<laughs> หมด โอเคโอเค
อืม คันเราสิไปเฮ็ดธุระมาดามเราก็มีอยู่บ่แม่นเราบ่มี
เออเอามาจังว่าแบ่งสรรปันส่วนกันไหมว่าผู้ใดสิเอาจักโลจักโลเนาะ
แม่น แม่นสั่งมาสิบโลแม่นบ่
เออสั่งมาสิบโล
เอาให้เราหาให้แพทย์หาก็ได้
ให้เราโลเดียวพ่อเจ้ายะสุวรรณเจ้าโลเดียวพ่อ
บ่
<laughs>
<laughs> เจ้าผู้เจ้าผู้ใหญ่เจ้ากินหน่อย
เจ้าเจ้า เจ้าผู้ใหญ่จะกินหน่อย
เอ้ผู้
เอาไปสิป้านะเอาไปสิใหญ่หน้าเอาปลาใหม่ไม่เอาเพิ่นว่าพอเอาไปปุ๊บทอดปั๊บลงเฟซบุ๊กปุ๊บ <laughs>
ไม่เอาไม่เอาว่าติ
จะแม่นเพิ่นคือแต่เด้
เอาตัวนั้นมาแน่บัดนี้เอ้ย
จะแม่นเพิ่นคือกันยังวะโอ้ตัวนี้เนาะ
อุ้ยครึ่งกระตาแล้วข้าวเดียว
อืมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สุดฟินสุดเลิศนะจ๊ะ
อืมก็อาจสิบ่ได้งามนี่เด้อจ้ะเพราะว่ามันบ่แม่นอัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันบ่แม่นอันเป็นช่อเป็นช่อแบบแต่ว่ามัน
แม่นอยู่ทางเทิงอยู่ทางเทิงมันค่อยเป็นช่อ
อืม แม่น อืมเอ้ย
เฮาก็ชะล่าใจว่าเพิ่นสิบ่ออกเพิ่นก็ออกจังได๋จัง
เออ
บ่ได้ชะล่าใจได้มาเบิ่งอยู่เรื่องเรื่องของเรื่องก็สิเจ็บใจนะ
<laughs> เจ็บใจเลยเด้บัดนี้
มาเบิ่งอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่มาเบิ่ง
เจ็บใจเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ็บใจแล้วเฮ็ดแทนที่สิได้กินเห็ดเขา
เอาตำกล่องเจ้าของ
เห็ดสดๆน่ะแหมมันก็สดอยู่แต่ว่าแบบให้อ่อนๆน่ะแหม
เออ อ่อนๆกำลังโอ้ยเบิ่งแน่นี่
อืม แต่นี่ก็งามเนาะ
สุดยอดอีหลีเธอ
งาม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 
พุ่นมีการยืนหมูยืนแมวได้พ่อแม่พี่น้อง พุ่นนึงอยู่ถึงคอนพุ่นพุ่นละเล่มเอาไว้ที่นี่ <laughs> มามาเบิ่งทางพี่
เออ มา มามาเบิ่งหันไปมันสิเอาได้บ่ มันเละแล้วเอี้ยเอ้ย ลอย
มันคนซื่อๆดอกน้องพี่ว่านะ
เอาลองลองเบิ่งดู
โอ้ยมันบ่
ได้อยู่บ่
บ่เละดอกน้อง
เอามาวันนี้คันบ่เละก็สิเก็บ
มึง
แต่เทิงๆนี่เละแท้เอี้ยเอ้ย
โอ้ยบ่เละบ่เละดอกบ่เละอุ้ยสวยได้เสยได้เสยจะได้เสย
เอาได้อุ้ย เอาเอา
เอาเอาผู้เว้าก็เลยสิยึกยักยักได้สิหัวซักลงมานี่
แต่ต้นนี้เน่าแล้วเอ้ย เน่า
มันถือกน้ำทั้งเทิงนั่นแต่ว่าข้างล่างมันน่ะ
ข้างใต้เดี๋ยวสิเลือกเอากันนะ อุ้ยมันอุ้ยขอยละเสียดายเห็ดเน่าสิไม่จากเลย
อืม
ต้นนี้มันเอาได้อยู่เอ้ยต้นซุ่มซุ่มผีมันเน่าไหม นั่นเห็นบ่
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยก็
ระวัง ระวังระวังเด้อน้องเด้อ
จ้ะเห็นท่าเห็นบ่
เห็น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  พุ่นน่ะเต็มขอนอยู่พุ่นน่ะ
เสีย โอ้ยมาดามผู้ปล่อยให้เห็ดบานเน่าถิ่มโอ้ยข่อยละเหลือใจเด้อ จะข่อยสิห้องเป็นภาษาใดดี ข่อยเหลือใจเห็ดเถานี่จ่าข่อย เห็นเห็ดเถายามใดใจสิขาด
ใจสิขาดน้ำนั่นแม่นบ่
เบิ่งที่ลาบจอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามันบ่เถาเนี่ย
โอ้ยดีดคุ้มตาเจ๊ แม่พี่น้องเอ้ยยึกยึกยักยักมันเป็นยึกยึกยักยักโอ้ย
มาทายให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเหลือใจน้ำเฮาเนี่ย
พุ่นน่ะเพียมาเบิ่งเพียโอ้โห
เนี่ยเบิ่งเอาตัวนี้อาจจะเอาได้ได้เอ่ยเนี่ย
เอาได้นี่นี่นี่ซุ่มนี่เบิ่งเบิ่งเปิดปากกัน
เนี่ยเอามา
เอาข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่มันสิดีดคุ้มตาจ้อยเอ้า
เก็บมาสิฮับ พี่น้องเอ้ย enjoy หลายไซ DENMARK กับมาดามเห็ด
ปล่อยให้เห็ดเอา
เราปล่อยเห็ดเถ่า
เบิ่งดูน้อง
โอ้ย
เดือกเบิ่งดู งูมันอมน้ำซื่อๆนี่มันอมน้ำ
อุ้ยมันอมน้ำตัวนี้
มันอมน้ำโอ้หัวซักหัวขวมโอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งข้างล่างมันน่ะคันมันเปื่อยต้องเบิ่งอันเบิ่งอัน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 นั้นข้างล่างมันน่ะ
เอาได้อยู่ เนาะ ต้นนี้ได้อยู่ต้นนี้ได้
อืมเห็นบ่นี่
แต่ต้นนี้บ่ได้อีหลี
บ่ได้นะอันอันนี้เละตุ้มเปะแล้วนี่
เละตุ่มเปะต้นนี้ก็เละเห็นบ่น่ะข้างใต้มันเป็นแนวนี้
อืม พี่นี่นี่จังสีจังใดนี่
เออจังสีนี้ได้อยู่
นี่ โอ้ยพากันไปอยู่ไสมานอมาดามเฮ็ด
ก็อยู่แถวนี่ละ
<laughs>
มาบ่ฮอดจักเทื่อ
มาบ่ฮอดเพิ่นจักเที่ย
มาเบิ่งเราก็บ่ขึ้นมื้อวานนี้ว่าสิมาก็บ่มา มื้อวานนี้คือสิสิบ่เฒ่าดอกเนาะ
แม่นอยู่
มื้อวานมาพ้อเรา
บ่พากันมาเมื่อวานนี่
บ่พากันมาคุยกันอยู่
แย่เว้าอยู่เมื่อวานนี่น้องเอ้ย
มันน้องก็ว่าโอ๊ยข่อยไปเบิ่งมันก็บ่ขึ้นมันบ่มีก็เบิ่งอีหลีเนาะ
ข้อยไปเบิ่งมาแล้วเพิ่นว่าอู้ย แม่นอยู่เอาไป สุดยอดอีหลี ได้บ่อันนี้
โอ้ยพี่น้องเบิ่งจิล่ะนี่
เบิ่งแน่นี่จนว่าเละว่านั่นหมดเลย โอ้ยแต่ละตุนศาสตร์พวกเจ้านั่งใน
เลือดตนเพิ่นเนาะเพิ่นอุตส่าห์เกิดล่อเฮา
อืม ไปทางอื่นเซยเตยเวยอยู่เอ้า
แล้ว ขนาดแพทย์หยุดหยุดเด้นี่แพทย์ ขนาดบ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้นี่คือคือเป็นแนวนี้คือปล่อยให้เห็ดเฒ่า
มันนี่เปื่อยแล้วบ่ได้ดอกน้องอันนี้เปื่อยแล้ว
เออมันเปื่อยนี่
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
โอ้ย เบิ่งจิล่ะพี่น้อง
นี่มันนี่ แต่ละตุนศาสตร์เฮ็ด
แม่นเปื่อยบ่
ดูอันนี้
เปื่อยบ่
อันส่งดอกข้างล่างนี่ส่งสิเปื่อยอยู่เนาะมึงอันนี้เอาไปได้อยู่นี่
ต้นนี้บ่
นี่น้ำพีนี่พี่จะออกนี่อันนี้
ต้นนั้นสิเอา
เฮ้ย โอ้ย เลือดคักเลือดแหน่เบิ่งเนี่ย
แต่ว่าก็เสียดายคักเนาะ
เสียดายพุ่นอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยมาดามเจ้าเอ้ย
จักจักข่อยเฮ็ดหยัง มื้อวานนี่ก็แทนที่สิเลยกันมาหยังว่าก็จังว่าเจ็บใจ คุยกันอยู่ว่าสิมาก็บ่มา
หมดแล้วว้าย
โอ้ยโอ้ย มา
ท่าสิเออพ่อแม่พี่น้องเบิ่งท่าเพิ่นปีนคอนพุ่น
อู้มามาปีนขอนนำกัน
อู้เสียดายเฮ็ด
เสียดายยังวะ
โอ้โอ้โอ้คันมันเซ็นอันคันเพิ่นบ่เน่าหนา
ว่า
สองกระบุงล้นพุ่นแล้ว
ล่นแล้วเจ้าเอ้ย
โอ้
ล่น
ไต่ดีๆเด้อน้องเด้อ
จ้ะ มามา เออ
โอ้ย
เอาเนี่ยเออ โอ้
เบิ่งดากมาดามไปก่อนนะ
มามามาจอบเบิ่งดากมาได้ มามา
<laughs> บ่ได้เบิ่งเพิ่นบ่ได้ให้เบิ่งอัน อันนั้นบ่อยเด้อสิบอกให้เด้อ
มาเบิ่งทางพี่บัด
เบิ่งทางพี่มึงสิไปเบิ่งทางพุ่นบัดเทื่อนี้พ่อแม่พี่น้อง
ทางนี้ก็ปล่อยให้เฒ่าคือกัน ทางนี้ก็เฒ่าเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันก็สิขึ้นมานะแหม
แม่น อ้าวพ่อแม่พี่น้องพากันปีนค้อนขึ้นมาแล้วพุ่น
เฮา เฮาก็เดาใจเพิ่นบ่ถือ
บ่พุ่น
จมให้เห็ดจังบ่เซาเรื่อง เรื่องมีอยู่ว่าเห็ดเฒ่าทิ้งหนีจาก
พุ่นน่ะ
มาดามเห็ด กับคุณ Enjoy Lifestyle ตัวนี้เอาได้อยู่เลย
ได้ได้ได้ เลือดอีหลี
โอเคอยู่จ้ะโอเคอยู่
พุ่นน่ะเบิ่งแน่นั่น ดอกใหญ่บานเต็มที่
คุณเนี่ยเพิ่นถ้าเราใหญ่เต็มที่แล้วก็คักอยู่เราก็คักคือกันอันเอาได้ซ้ำนี่แหละเอ้ย
สำนั่นล่ะค่ะ
นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆที่ปล่อยให้เห็ดเฒ่าเด้อ
อุ้ย พุ่นแม่มันนี่
แต่ก็ได้หลายเติบอยู่แต่ว่าช่อนี่มันจุใจเนาะนี่งามค่ะ
อืมสะใจอีหลีชอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จุใจจุใจโอ้นี่งาม
พุ่นน่ะโอ้ยจะแม่นเรางามคักหลาย
ไปหนึ่งกินสปาสบาเด้อ
ค่ะ <laughs> น้องเป็นผู้สร้างอย่าสิเป็นหนึ่งกินก่อนนะ
อื
<laughs>
อ น้องหนึ่งกินเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
น้องหนึ่งแล้วอย่าบ้านในหนึ่งอยู่พ่อแม่พี่น้องทอดแล้วบ้านในกินข้าวอยู่ ฟ้าวน้ำมันนั่นเห็นน้ำเห็ดแต่ปานนั้นกระเถาแล้วเห็ด <laughs> แต่ปานนั้นกระเถานี่จากคนอยู่เลือดอีหลีเนาะเธอ
แต่ปะนักกระเทานี่จาก เนี่ยมือว่านถ้าถ้าถ้ามามือมือว่านเฮือมือก่อนเนาะ
แมน
มันสีรุ่นนี่เลย
แมน
ว้ายบ่อยากนึกสภาพพ่อแม่พี่น้องจ้า นึก
<laughs>
สายเกินไปแล้ว แต่ว่าต่อไปนี้สิบ่ให้เราสายเด้อ สิสิแบบมาให้ท่านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เถาเฝ้าค้อนเอาคักคะแนนเว้ย
เฒ่าเฝ้าคอนโอ้ยแล้วก็สิว่าโอ้ยจะปล่อยให้ข่อยมือข่อยเฒ่าแน่ข่อยสิว่าล่ะ <laughs> ยามใดก็มาเก็บดอกทอ
<laughs> โมเมนต์เก็บจนแป้น
ทอนี่โป้ก็เก็บเพิ่นสิว่าล่ะ เอาจัดให้เพิ่นจัดให้เพิ่นให้เพิ่นสิเครียดเพิ่นสิบ่ขึ้นมาให้เฮาเก็บเด้
โอเคจ้ะโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บอค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แมนค่ะ
เนาะ
โอเคลงพากันลงคอนก็เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ไปไปไป
เฮ็ดมันแม่ไก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนว่าเน่าจนว่าเฒ่าถิ่มถึงเวลากอบักใหญ่บักเตพุ่นน่ะเอ้ย
เผาทิมเบิด อืม เนาะ
พุ่นน่ะห้อยอัน เขาอันจักรยานเขาเสยหน้าเสยหลังแห่งเขารอแค่แลแถวๆอยู่พุ่น
แม่นเขาปั่นจักรยานเขาก็เซยเอา
เฮ้ยพี่น่ะอีกกอหนึง
นี่นี่นี่อันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขอนสนก็ขึ้นได้นะหมู่นี่
อืม
แต่ว่าเพิ่นพันถึงเวลาเพิ่นขึ้น
มันหอดเวลาเพิ่น
ปีนี้มันแรงพ่อแม่พี่น้อง มันแรง
ฝนมันบ่คักเนาะปีนี้เนาะ
ฝนบ่คักบ่คัก
แต่ว่าก็ยังพวกเฮายังโชคดีได้เก็บเห็ดเผิ้งหวานอยู่
แม่นเฮ็ดเผิ่งหวานมาเร็วแต่ว่าเราสิมาอีกบ่แค่นั้นล่ะ
แม่น สาธุ
มื้อนี้ไปเลาะจนวินพ่อแม่พี่น้องบ่เจอพ่อดอก <laughs> ยามบ่หมานก็บ่หมานเด้ย่างจักปลาจักปลาก็บ่เจอ
<laughs> ย่างจนลอย
บ่จนแพทย์บ่ถ่ายคลิปปลาปลาหนึ่งที่ไปไปได้เฮ็ด เฮ็ดอีหยังก็ที่แพทย์บอกเฮ็ดหนังไก่หกเจ็ดดอกก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่ามันย่างไปย่างไปพอก็เลยมันบ่มีแนวจูงใจเพิ่นสิเฮาเปิดกล้อง
เออ อืม
ก็เลยบ่ได้เก็บซื่อๆเอามาอยู่
<laughs> เอามาปนกินซาใจเลยดิ
อีกปลาหนึ่งไป อีกปลาหนึ่งไปพอเฮ็ดเฮ็ดกอ
เออ
สองดอกกลับมาฮอดบ้าน ขัวกินนั่นตำน้ำพริกกิน
ปนซะ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องบ่ถ่ายเครื่องถ่ายคลิปไปให้เบิ่งซ้ำเพราะว่าหยังบ่พอเฮ็ด
<laughs>
มาหอดบ้านแม่แหละหิวข้าวจัดการเลย
จัดการเลยติ เลาะทั่วโลกบ่พอเฮ็ดพ่อเฮ็ด
แม่น เอายามเห็ดมันบ่ออกเจ้าเจ้าให้เจ้าเลาะทั่วโลกมันก็บ่มีได้ แต่ว่าเราฟังเบิ่งค่ะฝนตกคักมากกว่านี้บ่บ่แน่เพิ่นอาจจะออก
อืม เพิ่นนึกว่าเอี้ยเอี้ยพ่อเฮ็ดบ่ได้แท้เอี้ยพ่อมากัน บักพี่พวนปลา
พ่อพี่น้องบักผีพวนเด้อนี่เด้อ
บักพี่พวนโอ้
มันคือบักเล็บแมวเขาว่า
แม่นบ่
มันคือบักเล็บแมว
โอ้เป็นพวงเป็นพวงอยู่
อ่ะเก็บใส่ถุงมือนี่ได้บ่คะ
เก็บได้เก็บได้เก็บได้เก็บไปเลยพุ่นน่ะ
อัน ป้าอ้อยแล้วว่านี่หักเอาคือพวงกุญแจแต่ว่าเราให้เฮาหักเอาเลยป้าอ้อย
อู้พุ่นน่ะ มันต้องเอามีดตัดเอา
มัน <laughs> สิเอาแนวน่ะบ่เก็บเอานี่ล่ะ
อืม
พ่อแม่พี่น้องเป็นพวงเป็นพวงงามเนาะ
ใหญ่แต่แสบอะไรให้
เออ
อยู่ป่าหน่อยอยู่ของยายสุวรรณก็ ผุ่มหนึ่งหวานผุ่มหนึ่งสม
แมนส่วนมากสิส้มต้องต้องเอาไปอันนี้เอาไปเฮ็ดอันสมูทตี้
ก็เป็น แมน สมูทตี้ไปปั่น
ไปปั่นโอ้น่ะโอ้หล่นนี่เด้อนั่งเก็บกัน
ผู้นั้นเขาก็ปั่นผู้นี้เขาก็ปั่นเจ้าของบ่เคยปั่นจักเที่ยพ่อแม่พี่น้อง
ซื้อเครื่องปั่นให้ก็บ่ปั่น
บ่ทันได้ใส่จักเที่ยอยู่น้องเอ้ย
มันมันปั่นมันเฮ็ดมันดีดีเด้ก็ใส่แต่นมซ้ำๆนั่น
ก็นั่นล่ะ
ใส่บักอันสตรอเบอรี่ลงไป
ภาษาซื้อมาแล้วก็ซะใส่เครื่องแล้วก็แล้วหั่นแหม
เออใส่ใส่เครื่องแล้วก็ปั่นแค่นั้นล่ะ
อันนั้นบ่เฮ็ดจักเที่ยก็ยังว่า
แล้ว เฮ็ดแน่นี่
กิบ่เก็บไปฝากไอ้หยองกับบักลาข่อยนะ
ของข่อยมีอยู่อยู่เฮือนข่อยไปเก็บ
โอ้มันก็แช่แข็งเนาะอันนี้มันก็สดเนาะเอาไปโลด
เออ ไปเก็บอันนั้นนะ
มันหยังเดี๋ยวนี้ไอ้เกียรติก็คือจังอยู่หอซั่นพุ่น เธอเห็นบ่ข้างบนมันพุ่นน่ะน้อง
เห็นเห็นเดี๋ยวข่อย
พุ่นน่ะ
ข่อยมาเห็นหมองพี่ข่อยก็เลยอยากได้หมองพี่ก่อน
จะมันหลายใจ
<laughs>
มีหมองนั่นหมองนี่พ่อแม่พี่น้อง ปลาผักบุ้งร้อยล้านเฮาก็บ่ได้ไปเลาะเก็บบักแอปเปิลพาเพิ่นไปเบิ่งปลาจักเที่ย
บ่ได้ไปจักเทื่อ
บ่ได้ไปจักเที่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปหนาไม่ไปเรื่อย
กลับมาอีกเที่ยนึงเน่าเฮ็ดเน่าเต็มคอน
<laughs>
เงือดหลาย
มาดามผู้ปล่อยให้เห็ดบานเพิ่นว่ามาดามเห็ดแล้วปล่อยเห็ดบานถิ่มดีดีเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยแต่อยากหัว
เต็มหานิ้วมือแล้ว ในถุงใส่คือแท้
อืม
มื้อเช้านี่การถือแกงไปให้น้อง
เออเออ
ก็ลืมข้าวก็เอากลับขึ้นมาคือเก่า
เป็นอย่างที่ลืมอ๋อลืมมาให้
ลืมเอาไปให้น้อง พอตะขากลับขึ้นนั่นมอเตอร์เวย์ขึ้นมาเลยวันนี้แม่เอาเน่าถิ่มพอดีแล้วมั้ง
จงไว้นี่ไว้คนอื่นมาเก็บเนี่ย
พูดแล้ว
บุญละเพิ่น
ใจดีแล้วคือจังเฮ็ดเด้อ
ใจดี ใจดีใจดีขนาดเห็ด
ใจดีจ้ะ
ขนาดเห็ดก็ยังปล่อยให้ให้บานเลย
ให้เน่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลูกน้องมาดามพ่อเฮ็ดแม่ไก่
<laughs>
พุ่นเบิ่งลูก
อิ้วเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะพี่น้องผู้น่ะห้อยถากเพิ่นมานอนเฝ้ากินจนว่าก่อนเบิดเพิ่นนี่ ผู้น่ะนอนเองเลงอังลางให้เพิ่นกินซะ
สับลาบอยู่แม่นแม่นก่อแห้งมันบ่นั่น
ใช่คะ
หรือก้อนใหม่นั่น
ขอนใหม่จ้ะ
ก้อนใหม่
แต่ทุกบุญทั้งไก่นะขอกันแห้งเพิ่น
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เออพี่พี่
อืม
โอ้ยเห็ดอันนี้มันละเกิดไปทั่วนะมันตอใหม่ก็เกิดเนาะ
ตอเพิ่นก็เกิดในตอใหม่นี่ล่ะ
เออบ่นะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกอ้าวนั่งทับน้ำนี่เห็นบ่นี่ จังสี่ก็เกิดต้องใส่ลากไม้เพิ่นแม่ย่ามาพี่เนาะโอ้พุ่นน่ะ
แม่นเพิ่นขึ้นมาในหากใหม่แต่นี่เห็นบ่ห้อยทากแล้วจ๋อกิน
พุ่นน่ะทากสกรรมพ่อแม่พี่น้องปล่อยมันกินซะ
ให้เรากินซะ มันเฒ่านำมาละบ่เฮ็ดตัวนี้เฮ็ดตัวนี้ก็เก็บอยู่ถ้าเพิ่นอ่อนๆแต่เฒ่าๆแล้วสิบ่เก็บเลยบ่
แม่นอยู่ อันนี้เฒ่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น
อืม
พุ่นยังกองามพุ่น โดดเดี่ยวอลังการตางานตา
มันหยาบเหมือนไก่เหนียวเลยนะ
หยาบพันแล้วมื้อนั้นสุดนั้นที่เก็บไปว่ามันเฒ่าแล้วที่มาเก็บเอารอบสองกันบ่กับพี่ซูไอ้กับพี่เอ็นละไม่
หยาบมันบ่
โอ้ย คอยละยำจนปวดกกแขว
<laughs> มันต้องกินอ่อนๆ
คักเนาะไปไปถ่ายเบิ่งซื่อๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ความสวยงามบ่เอาบ่เอา
บ่เอาละ ถ่ายเบิ่งความสวยความงามให้เบิ่งซื่อๆพ่อแม่พี่น้องจ้าเพิ่นเฒ่าแล้ว
กินเห็ดนางรมแซ่บๆ
แม่นปล่อยเพิ่นเฝ้าป่าไปนี่ล่ะ โอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดที่เก็บมาได้ พากันย่างรอหน้ารอหนังบ่ได้ปิดคลิปกับน้อง ก็เลยสิพามาเบิ่ง สิพามาทำความสะอาดจ้ะ แล้วก็สิพาเก็บเห็ด เก็บเขาช่องฟิตนะจ๊ะเนาะคุณ แต่ว่าซุ่มใหญ่ๆนี่จอยซุ่มนี่จอยซีนอบแล้วก็เฮ็ดลาบ ซุ่มดอกใหญ่ๆนี่ นะ ซุ่มดอกงามๆสิเอาเข้าช่องฟิตไป งามคักงามแน่ พูนะ สุดยอดอีหลี เลิศเลอ perfect เลือกออกซุ่มดอก บานๆใหญ่ๆนี่แยกออก พูนะ เอาเฮีย เทเลยพ่อแม่พี่น้องเอง ล้างๆจักหน่อยแล้วก็เอาเขาช่องฟิตไปเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพวกนี้ว่าสิเฮ็ดลาบ ไอ้ดอกมันบ่มีดินมีดอนมันล้างง่ายอยู่จ้ะ มีแต่เปลือกไม้ถึงซื่อๆ เวลาเราออกมาแกงเราจังล้างอีกเทื่อนึงก็ได้ ก็ล้างพอลวกๆนี่แหละจ้ะแต่ว่า เวลาสิเฮ็ดกินน่ะก็ต้องล้างอีกเทื่อนึงอยู่ บ่แม่นบ่ล้างเนาะจ้ะเนาะ ชอบใหญ่บักเตพุ่น มันก็อยู่เทิงขอนไม้มันบ่ได้อยู่นำดินมันก็เลยบ่เปื้อนหลาย สิมาฮอดถึงบ้านก็ค่ำก็มืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดจะไปกินกับเขาเลย หิวข้าว กว่าจะได้กินข้าวก็ทุ่มกว่า ไว้สิสองทุ่มแล้วบ่แม่นทุ่มกว่าจ้ะ ถ้าอยู่ดอกเห็ดนางรมมันล้างง่าย มันบ่ล้างยาก คือจั่งเห็ดผึ้งเลือดคือจั่งอั่น เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะเนาะ จั่งขอนไม้พุ่น กินข้าวอิ่มแล้วส่งหนาวๆพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยใส่เสื้อกันหนาวคือๆแต่อยู่ในบ้านนี่นี่จ้ะ เดี๋ยวล้างแล้วพุ่นเด้อจ้ะจั่งใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อมันสิคลิปมันสิยาวโพดตอนแพ็คใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะ มาจะแล้วแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ละกระบุงหนึ่งเกือบเต็มกระบุง อีกสี่ถุงยักษ์ใหญ่จ้ะปุ่น นี่สิไปเข้าช่องฟิตจ้ะเอาสิเข้าช่องฟิตไปจะกินได้บัดนี้ ว้าย เก็บมาแล้วคราวนี้ก็เก็บเข้าช่องฟิตจะเก็บไปจะกินกับของบัดนี้เศร้าแตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจากพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ๊ะอย่าเจ็บอย่าจนจะร่ำร่ำรวยๆนะจ๊ะเนาะ สองทุ่มครึ่งแล้วจอยเมียจอยง่อมแล้วจะไปหาลาพานอนแล้วจ้ะ มื้อตื่นแต่ตีสี่พุ่น ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ลาไปด้วยเห็ดสวยๆนะจ๊ะเนาะ